ห้าววะ
ฮะ
ชนะมาสามเกมแล้วแม่งห้าวว่ะเฮียโคตรห้าวเลยมามามาก่อน
คือพี่บีอยากลอง rank Immortal เหรอ
พาพี่ลองดิซีซั่นนี้พี่ก็ยังไม่เล่นแม้แต่เกมเดียวเลยนะ Immortal
อ๋อพี่ยังไม่เคยเจอโลก Immortal ใช่ไหมใช่ไหม
พี่ยังไม่เคยเจอโลก Immortal เลยทำให้พี่สลดทีดิ
โอเคได้ผมจะพาพี่บีไปเจอโลก
จะ
Immortal ร้อยห้าดาว
กูจะเสียความมั่นใจหรือเปล่าเรามาดูกัน
แล้วผมเล่นในสิบหก
เล่น
Pro Max ด้วยอาจจะไม่ค่อยชินนะพี่พี่ต้องแบกนะ
เฮ้ยเหี้ย Immortal มันจะสักเท่าไหร่วะสามเกมติดมาแล้วครับน้องๆแบบ Legendary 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 กูว่าเจอสาวดุนแน่เลยวะ
มันก็ตั้งตี้ไวเกินแหมเพิ่ง stream ได้ยี่สิบนาทีเอาแล้วเหรอ
พี่ว่าเป็นไปได้วันนี้ผม ไอ้บอกแล้วใช่กิจไอ้ตัวโคตรใช่เลย
ไม่พี่อิกกี้มาเล่นกันทุกแรงมันโหดไง
เราเจอไบค์แล้วนี่เร็วนะอีก
มันอ่านขาดจ้ะวะพี่
เมื่อกี้ไอ้เฟนิกซ์ก็เล่นกับกูนี่แหละสับไปอย่างเร็วรอรอเดี๋ยวจบแล้วกิจง่ายมาแล้วเนี่ย
คือแรงค์ร้อยดาวมันมีคนอยู่แค่นี้เหรอวะกูอยากเจอโลกร้อยดาวที่แบบแปลกใหม่กว่านี้อ่ะมันจะเจอพวก content creator เนี่ยอยากเจอโลกใหม่ๆบนโลกนี้บ้างไอ้เจอแบบคนเดิมๆร้อยดาวเนี่ย
เออหน้าเดิมๆเล่นแต่ตัวเดิมๆขาดไบค์ไปนี่กูอยากรู้เหมือนกันสภาพพวกมึงจะเป็นไงเนี่ย ฮะแผนหมาจนตอกมึงอะไอแผนไบค์มาโยนมั่วๆเนี่ยแล้วก็ได้ไปเนี่ยเออไบค์ตัวเดียวเลยตอนเนี้ยไบค์แบบปัญหาหลักอยู่มันเข้ามาแล้วไหลไง
อะไรพี่มีดีแลกมันแจ็คโอ้โห
ฟินิกเปลี่ยนสีไวกว่ากบจริง nakroth เกมที่สี่ของผมจะแตกด้วยตี้นี้หรือไม่ขนาดหนีมา Immortal ยังมาเจอพวกนี่นี่กู Immortal จริงหรืออิมอะไรวะเนี่ย เหมือนกูอยู่โลก Supreme เหมือนเดิมเลยแม่งลายชื่อเดิมเลย รวมพลสตรีมเมอร์ใครดูอยู่ชาร์จด่วนของกำลังเสริมแต่ลิ้นปั๊มแรงอะไม่ต้องนะรวบหนึ่ง ทีมมันมีคน hack map นะ
hack map เลยอะพี่
สาวดุนอะ hack map
อ๋อตอนกตีมเนี่ย
hack เลย
<laughs>
แหมที่อย่างนี้ไม่หนีแหมจะจะ fighter กูไอเฟนิกกูสอนไปเมื่อกี้จะเนรคุณกูแล้ว จบกบอยู่กบอยู่กบอยู่ข้างหน้ากบอยู่ข้างหน้า
โอ้ยแย่
First blood. An enemy has been defeated.
ไบยังไม่ ulti นะไบยังไม่ ulti นะ
An ally has been defeated. Double
ตัวเรามัน
สวยจัดเพื่อน
สู้ไม่ค่อยได้ว่ะพี่ต้นเกม
ครับอืมต้นเกมเหมือนยังสู้มันไม่ได้อะ
แค่บนได้นะครับผมเคลียร์กลาง
ตัวเดียว ที่ไม่ได้เคลียร์นะบนอะเอาต่อไหม
ได้ โอ้ เป็นอีกพันแปดเลยเหรอมึงเอาตังค์มาจากไหนเนี่ย
ก็พลังแฝงเงินมาแล้วไง
ไม่เดวิล
เฮ้ยห้ามส่อง stream นะเว้ยขอเลยมันคอกันมันมีผล
ก็คงบอกรออะไรล่ะกูจะเอาคลิปจะสนใจอะไรล่ะ
ไหวเว้ยยังมายังมายังมากูยังไหวกูไม่เคยแพ้ใครวันนี้กูจะไม่ยอมแพ้มึงเป็นทีมแรกด้วย
มันอยากสไลด์เข้ามาว่าละ
เอเอเป็นอีกตายเอ้ยบายบายอันติบายติบายติบายติ
ใบตาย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 แล้ว ใช่ปะตายแล้วดิเอ้า
Ally has been defeated. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
ไม่ตายว่ะเลือดเต็มด้วย ยืดขึ้นมาแล้วน้อง
Enemy
ไม่ทันว่ะ
นั่นแหละพี่ ผมได้เยอะอยู่แต่เฟนิกซ์มันรวยนะ เฮ้ยพี่วีอุ้ย เฮ้ยฮึบฮึบโอเค ฮึบโอเค
เอ้ยอีกกี้ยังอยู่
เฮ้ยเพื่อกบอยู่นี่
กะยาวเลยไหม
ยังยังพี่
หมายถึงว่ากะแบบใช้ stream ยาวเลยปะ
ยังยัง
ลองดูนะ
ผัดกำแพงได้ปะ
มันบุกอีกแล้วอ่ะเฮียทำไงดีวะ
ผมตัดเลสได้ปะพี่ ไม่บอกตัดเลยนะ
ใครอยู่ข้างบนวะวะ
โอ้ ใบยันตีแล้วนะ
บายอันตีแล้ว
โอ้โห ไม่มียึกยักอีกนิดนึงด้วย
จะได้ปะวะเฮีย
ใบยันตีแล้ว แต่ล็อกจอช้าไงไม่รู้วะ กดจิ้มแมปไม่ค่อยไปน่าจะพาร์ติเคิล งั้นพี่วี เจอเฮ้ยใบครึ่งหลอด ปิดไปเลยสปิดไปเลย ดึง ไม่ต้องดึงอะดึงก็ได้เอ้ยสวย เฮ้ยมันติเฮ้ยมันติมั่วนะเนี่ย
เฮ้ยติมั่ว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 
โอ้มันมีสกิลสองเข้าบัฟปะ กิ้งแล้ว เล่นกลางไหมรอ
เฮ้ยมันมีหายนะมันมีหายนะ
แต่มันมันกิ้งไปแล้วนะพี่ผมว่าเล่นกลางได้นะ
ขอฟ้า เดี๋ยวพี่ต้องไปรับล่างว่ะ ไบไม่มีอันตินะไบไม่มีอันติไบโดนดูดไบโดนดูด
เฟนิกกิ้งแล้วเฟนิกกิ้งแล้วเฟนิกกิ้งแล้ว
ไอพี่ว่าชาลอตไปเอ้ยชาลอตอยู่นี่
กบลางกบลาง
お前はもう死んでいる。
ตายหมดเลยเนี่ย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 
ชาลอตตัวเดียวชาลอตตัวเดียว
ตรงกลางตายสาม
ชาลอตกลับไปชาลอตกลับไป เพราะว่าชาลอตปิดจากเออ L ขวา แต่ไม่น่านะน่าจะอ้อมไป
นี่สินะพลังของ ร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส แค่ลื่นจัด กูมั่นใจมากว่ากูต้องช็อตช็อตนี้กูต้องได้โชว์
สวยว่ะ กูจะพูดอะไรดีวะโลก Immortal ทำไมมันตึงอย่างนี้ก็ไม่ได้แม่งพวกเดิมเลยสัตว์เลย
ใช่ครับพี่วี เรา comeback แล้วพี่
การฆ่าเป็นของกิจการ split เป็นของผมเพราะผมเป็นคนชอบปิดปิด
ใบสายคีโอมนี่เหรอ
พี่ว่ามันอาจจะดักเรา
มันอยู่แถวบูครับ
โอเคอยู่บนแล้ว
นี่สองตัวเลย
เฮ้ยสองตัวสองตัวนะตรงนั้นสองตัวนะ
เฮ้ยเฟนิกกิ้งแล้วเฟนิกกิ้งแล้วมันติด้วย ดึงได้นะเนี่ยเฟนิกอะโดนนะเนี่ย รวบ อันตีแล้วใบ
Ally has been defeated.
หนักหน่วงหนักหน่วงชาลอตฟิก น่าเจ็บหลายตัวพี่โดนเดลักชีไป
เหี้ยแม่งวิ่งกลับแบบยาวเลยวะ
เฮ้ยคลิปล่างเข้าพี่วีเราแสะป้อมกันดีกว่า เอาไอ้นี่กูตายถอยเลยพี่
ทำไมมันถึกจังวะ
ไปกัน มันดับใหม่อะระวังโดนรวบระวังโดนรวบ
น่าจะฟิกปะ
โอเคกูนี่แหละโดนรวบ ยังมองไม่เห็นกบเลย ไอ้โดนวิญญาณแห่งความมืดมองไม่เห็นเลย ถึงตัวทีก็รวบกูแล้ว สวย
กูตายปะเนี่ย ไอ้เอ้ย ไป
ไรไม่เป็นไรขอแค่พี่วีเงินหนึ่ง
แม่งอยู่
โดนหมดละแครี่อะ
กันตลอดนะเดี๋ยวกูได้ดาบแดงก่อนไอ้ แป๊บเดียว ขอบคุณน้องซิปซับด้วยคุณเมนภูชัยด้วยครับ เอ้ยเอาอีกแล้วแผนหมาจนตอกมาแล้วแผนแบบเอาแล้วมาแล้วแผนเฮียเนี่ย
ทำไมพี่
ไอ้เฮียนี่มันอยู่คนเดียวเลยนะมันจะให้เพื่อนอีกสี่คนมันทำอะไรอย่างเงี้ย แต่น่าจะมีรับน่าจะมีกบรับตอนนี้
ผมว่ามันแอบเปิด dark แน่เลยมันมันเปิดไวผมว่าต้องต้องมีคนมาดูมันอยู่เลสด้วยไปอะเนี่ยตัวเดียวต้องให้ต้องให้แก๊กมามาเล่นแถวแถวโซน dark ว่ะไอพวกนี้แม่งน่ารักไก่ดูทรงละ
อืม สวัสดีครับ แจ็คเลยดัก
โอเคเรียบร้อย แล้วกูเข้าไม่ได้เลยนะเจอทีไรคือแบบแม่งฟิกรวบกูตลอดเลยนะ
เอ้า เฮ้ยเฮ้ยมั่วมั่วมั่ว
ตัวเดียวเองนะข้างล่างอ่ะเฮ้ยรวบกูอีกปะวะ ตายนะ
อันติเราไปอันติไปอันติไปอันติไปหน้าตาย ขอบคุณครับผมแอนนี่แป๊บนึงนะผมตั้งใจเล่นแป๊บ
Enemy has been defeated. Enemy double kill.
แล้วเป็นไม่ตายเหรอเฮ้ยเคียวเหรอ เอาอยู่ไหนอะโอ้ยหายตัวไอ้
ไม่ตายจริงนะนะใบอะ
เลยกูเข้าไปอยู่กลางวงกูไม่เห็น
เฮ้ยมันมันโลหมดเลยว่ะพี่ผมว่าเราอาจจะเปิดได้แล้วนะ
เออมันโลเลยเมื่อกี้มันควรตายด้วยเอาแล้วจอกูเป็นไรดับรัวๆเลยเนี่ย
ประเด็นคือมันไม่ตายด้วยดิ สิบหกต้องเข้านะครับ ทำสาม วันสามพี่เรา แค่มันเป็นอีกว่ะ
จะมีแยกตัวหนึ่ง
ก็ไปอยู่เลสมันผมอยากไปสปิดกับไอรีวะ ไปตบชาร์ลอตแล้วก็รีบกลับมา
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมกูโดนเปิดอย่างเงี้ย บ้าเหรอ ต้องไปรับสายนะเอ้ยกบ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 เข้าแก๊ก
เฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บตายสอง
ผมม่วง
ตรงกลางผมบีบเข้าไป
กบตาย
เอ็นได้พี่เอ็นได้มาเอ็นได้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 ผมดันคีบเข้ามาละ
กูเกิดกูเกิด แป๊บหนึ่งนะไอ้สัตว์
จริงเหรอ
เคหมด
มันกิ้งแล้วฟิกแล้วอ่ะ
ตัวนึง
อ๋ออินยัดเลย จบแล้ว
เฮ้ยไปคนละทาง
ตายแล้วตายแล้ว
โทษว่ะวันนี้ที่มึงดักกูอ่ะดันมีกิจงายไว้น้อง แล้วกูไม่ใช่ nakroth คนเดิมว่ะเพื่อน
ทำไมทำไมมันต้องเจอตีแบบเดิมๆด้วยวะ
ตี้แบบเจ้มันไม่ได้อ่ะพวกนี้นักแสดงไม่ผ่านอ่ะ retake ว่ะโอเค
โอ้โห เม็ดส้มสามเม็ดชาลอตนี่ก็น่าจะส้มมั้ยนี่เลขเก้า
ไอ้เหี้ยชาลอนเนี่ยตายยากไอ้สัตว์
เปิดหมึกเลยเหรอต้องเปิด hayate เลยปะเนี่ยมีสจวตอยู่นี่วะเอาจริงสจวตไม่ค่อยชอบหมึกปะ แต่ carry สุดโหด ก็ต้องสจวตอะ แล้วเราก็จะเจออีลินเลนข้างแทนยังไงล่ะเก่งไหมอะครับ อีลิน elsu สอง carry เจอดีแลกหน่อยละกัน
You are on the red team.
พี่กิตพี่กิตไม่ชอบสจวตไม่ใช่เหรอ
มันต้องเล่นอะเกมเนี่ย
พี่กิจไม่ชอบมึงด้วยยังเล่นด้วยเลยกูก็ไม่ชอบมึงอ่ะยังเล่นด้วยเลยคนเราบางทีมันก็ต้องแบบ
โอเค อดทน
เล่นไปแบบว่ามันชนะทางอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
ครับผม ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบ
นี่ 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 ท่าหวนเหมือนตองอินเตอร์เลยวะคล้ายๆนะเดจาวูเอล omen ตัวเนี้ย
My father's demise still saddens me. I could have made his body a stunning work of art.
ผม
ขอบคุณครับคุณเอฟซี
ผมกดเอลสูได้นะ
มันมันจะเบี่ยงขึ้นบนวะ
คิดว่า แต่ไม่ได้ทำอะไรผมได้มันหมึกอะบุคคองถ้าใครฟาร์มทีผมน่าตายได้จบแล้วมั้งเนี่ย
ไหลหมดเลย
จบบนมั้งครับชิบหายแล้วข้อมูลไม่ชัดเจน
มังคับด้วย อย่ามาดูดเวฟดิ
แต่มันกล้าเล่นขึ้นนะ แล้วเลือดครึ่งหลอดด้วยผมว่าแม่งอยู่อะ
พี่วีดูผม ดู หลอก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 
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โคตรติ่มเลยว่ะ
อยู่ซ้าย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
พี่วีพี่วี
เฮ้ยสวย
พี่ผมดึงได้พี่ผมดึงได้เกี่ยวได้ทีนึง
ศาสตร์จะรัด เอลสูเอลสูเอลสูกิจ
จะตายจะตาย
สวยน้อง
ฟิกแล้ว
ผมเปิดมังกรรอนะ
An enemy has been defeated.
มา
ปล่อยบังกรเลยน้องผนิตไม่พร้อม
เปิดแล้ว
กูกดลงหัวเมื่อกี้ไปแล้วเฮ้ยแล้วใครจะเอาอยู่กับทีมเราวะเนี่ย
ก็คงจะมีแต่ตีสาวดุลแล้วล่ะพี่ ให้มันเสียเว็บก็ได้ เฮ้ยมันอยู่ขวามันอยู่ขวาเดินบีบมาเลยไล่มาเลย
เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
โอ้โหไอ้ ไม่เกี่ยวกับ ไอโฟน ไล่สัตว์ช็อตนี้แปะคลิปเต็มข้อเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันเป็นไปได้ยังไงวะไอสัตว์ช็อตเมื่อกี้
อะไร ลิงอยู่เหรอ เที่ยกูเสี่ยวลิงว่ะกูว่าลิงกลางแน่เลยลิกเตอร์เลยเข้าไป
พี่วีวิ่งมาแล้วพี่วีพี่วีพี่
ใช่เหรอมันอยู่ล่างเหรอไม่ใช่อยู่บนเหรอ
พี่วีเชื่อไหม
ทำไมมันพัดบนวะมันเป็นเนี่ยข้างบนเนี่ยฮะมึงเป็นอะไรเฮ้ยมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย มึงบอดเหรอ
เฮ้ยลิงลิงมันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
ไม่กินนะ
มันอยู่นี่พี่มันอยู่นี่
โอเค มันซุ่มนานมากเลยอะ
ออกมาแล้วพี่
บอกแล้ว
ฟิกเกอร์โยก
ไอ้บ้าภาพเดิมเลย
คนเราผิดพลาดกันได้พี่
บ่อยนะเห็นบ่อยนะภาพ omen เนี่ยช็อตเนี้ย
เออเอาไปโอ้ยผมโคตรกังเลยวะไอ้ห่า
เนี่ยโลกร้อยดาวแม่งอันตรายเกินว่ะพี่วีผมไม่ไม่คิดเลยว่าผมจะโดนช็อตเมื่อกี้ผมเล่น RoV มาหกปีผมไม่เคยโดนภาพแบบนี้เลย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อนบอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
พี่วีรับร่างให้หน่อยพี่วี
โดนอะไรวะ
แบบพัดมาแล้วเพื่อนแม่งพร้อมเล่นอะ พิมพัดกูอีกแล้วโอเค
อะไรพี่กินละไอ้มาเท่า
ล้าง
พี่วีเบิ้ลเวฟไปเลยพี่ผมรับกลาง
ฮะ
ตาย
เบิ้ลเวฟไปเลยระวังลิงนะพี่ลิงอะไอ้วูของไอ้
เออ
ไหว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 
ลิเติ้ล ลิงยังไม่โผล่อาจจะฟาร์มอยู่
ไม่เคยเจอเหตุการณ์เร้าใจแบบเมื่อกี้มาก่อนเลยว่ะพี่ซีซั่นเนี้ยแบบผมเจอครั้งแรกเลย
เข้ามาสุดอะเหรอ
เออเข้าสุดแบบ
ปกติเขาไม่เขายัง
คือกูเป็นสจวตนะเว้ยมึงลิงกับหมึกอ่ะมึงทำกูขนาดนี้ได้ยังไงวะแล้วพาพี่มาเซอร์ไพรส์โลกร้อยดาวเซอร์ไพรส์เองเลยนี่
จะเซอร์ไพรส์กว่านี้
ครับ
คิดไม่ทันว่ะ
ใครสับก็ได้
เปิดแล้วหมึกเปิดแล้วหมึกเปิดแล้วหมึกเปิดแล้ว
ไม่เคลียร์อีก wave แล้วใครสับอ่ะวะ
หมึกเปิดแล้วหมึกเปิดแล้ววาวาเคลียร์น้องเป็นปะเนี่ย
ไปสับนะครับพี่
เคลียร์เคลียร์ wave มันก่อน
เอาหน่อยเอาหน่อย
โอเคครับ
ดีดีดีน้องเหมือนลิงจะลงไปล้วง omen นะ เอามังกรอะวะไม่มีอะไรทำ
ได้ได้ได้
ผมว่ามันอยู่แถวนี้ว่ะพี่ลิง เนี่ยซ้าย
เฮ้ยอยู่จริงเฮ้ย
แปะยิงยิงปิ้วโอ้โหออกซ้ายเลยกูทีนี้
สวยน้อง มึงไม่มีอันติมึงไม่มีอันติ
ก็ซัดเลยดิงั้นอะ
แล้วคาเมฮาเมฮาคาเมฮาเมฮา
สวยน้อง ไม่ไหวแล้ว
คาเมฮาเมฮา
ตาย
ไอ้สาวดุ้นที่มันตึงกันเพราะว่ามันแบบ
ตาย
มันมันไม่ตื่นเต้นด้วยนะพี่ว่า แบบแม่งชินจัดอะ
ไหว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 
ดักจนแบบ แม่งดักกันจนแม่งแบบรู้มือกันอะ คือคนอื่นอาจจะมีแบบโลกบ้างไงถ้าเกมตามยิ่งแล้วเลย พวกนั้นคือแม่งชินจัด
อูของมาพี่พี่
เป็นไรน้อง
ผมว่าถ้าพี่กิจเล่นไอ้น่าแบ็กมิดวูของพี่กิจน่าจะชอบ
ไม่ไม่ชอบตีบัตรไม่ชอบตีคน
เฮ้ยกูแย่งบาฟ้าร้อยดาวร้อยดาวมันเล่นลิงป่านี่มันจริงเหรอวะคืออะไรวะเนี่ยเจอร้อยดาวจริงปะเนี่ย
พี่ดูผมนะพี่พี่ดูผมนะ พี่ดูอ่ะ
ดูอยู่ดูอยู่พี่บินไปถึงวะ
ไม่มีใครซ้อนไม่มีใครซ้อนไม่มีใครซ้อนเอ้ยจับโดนแล้วว่ะเชื่อเหลือเชื่อภาพนี้ดีที่สุด
เป็นไงล่ะวู้ฮู้
มึงไม่พัดมึงไม่พัดไหวไหว
นี่ชนะทุกอย่างเลยเนี่ย
อย่างพี่โคตรโหดอะพวกเราเล่นแรง Immortal สิบเอ็ดศูนย์ได้ไงวะเนี่ยปกติเราโดนไม่ใช่เหรอ
เออ เฮ้ยเป็นศูนย์เลยเหรอใครตายเป็นหมานะ
ได้เลย
แย่วะแย่วะ
ครับ
ใครตายนี่จัดแรงต่ำกว่าเลยนะอันนี้เหมือนแบบจัดแรงวันมวยวันเลยนะ
ได้เลยครับ
เออบูคองมาได้เลยจากฝั่งซ้ายเฮ้ยมีเชื่อมจิตนี่หว่า
นี่พี่สวย
หมา
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
สวยครับพี่วี
สวยพี่วี
กูพูดตาม กูคอมันอยู่ล่างนี่ล่าสุดอ่ะมันจะเบียงมาทางขวามันเข้าแล้วมันเข้าแล้วมันบีบแล้วมันบีบแล้ว
มันจะเล่นมันจะเล่นมันจะเล่นมันน่าจะอยู่ฝั่งขวา ไหวไหวพี่ไหวไหวไหวเราโคตรรวยเลย
กูคองแอลขวาไล่สัตว์อย่างเงี้ย
ไหวไหว ไม่ตายหรอก นี่ไง
ไงเห็นนะ มันบีบมาทุกคนเห็นนะ
อาโบมันอาโบมันอาโบมัน
ไอลิกเตอร์มันอึดอย่างเดียวเนี่ยพี่มันไม่เท่าไหร่ผมว่า
อะไรนะ
อืม
ลิกเตอร์มันอึด อย่างเดียวอืมทำอะไรไม่ได้
เอ้า
อะไรวะ
อย่าดีแลกกู solo queue
ฮะ เฮ้ยพี่อูคอง
จับมันดีจับมันดีจับมันดีจับ
อุ้ยน่ากลัวจัง
ไม่มีฟิกพี่ไม่มีฟิกพี่
มันดี
มึงเป็น omen มึงจะเสดิร์ดกับวูคองทำไมวะ
ปีเสดิร์ด ใช่ไหม
อ๋อก็ลิงมันเป็นตัวแก้ nakroth
ทำไมมันกูพุ่งไปสั้นจังวะเมื่อกี้
จริงเหรอ
เออลิงแก้ nakroth เดี๋ยวไม่ใช่นะ
แย่
โอ้ยอยู่ที่จังหวะอยู่ที่จังหวะนะพี่
ฟิกเกอร์โยก
เอ้ย กูต้องภาพนั้นมันต้องเป็นภาพ omen ไม่ใช่เหรอวะ ไม่ใช่ภาพดีแลกเหรอภาพนั้นอะแปลกๆวะ
เอ้ยผมจับพี่
ไหนวะกูยิงฟรีโอเคสวยสวยสวยเห็นละเห็นละเห็นละจับภาพจับกล้องจับกล้องจับกล้อง
โอ้พี่อยู่ข้างหลังผมเลยนะพี่ไม่เห็น โอ้ยผมดึงพี่สวยสวยครับพี่
คองบูคองเหรอบูคอง
เดี๋ยวผมหาวูคองให้ผมว่ามัน มันหายไปไหนวะ
ไอ้โลกร้อยดาวทำไมมันง่ายจังวะวันเนี้ยเฮ้ย พี่วี ง่ายไปป่ะครับพี่
โถ่เอ้ยนั่นดิส่งสองอินเตอร์มา
ปรับสมดุลเหรอ
เอาพี่วี
อะไรอะไรกูมี
เอา เอา ต้องยิงตาย
แล้วแม่งเอ้ย
ฮะ
โคตรเหี้ยเลยวะ
ไก่วีโดนป้อมยิงตาย
กูโดนป้อมตีตายเฮ้ยร้อยดาวสัตว์กูนึกว่ากูเล่นแบบ ไอ้เหี้ย กูจะเล่น nakroth จนกว่ากูจะแพ้
King of Carry